เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะพี่สุเชษฐ์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับผมว่าช่วงนี้นักทุนเนี่ยถ้าจับตาข่าวเนี่ยมันมีข่าวทั้งต่างประเทศแต่ข่าวในประเทศ
ครับผม
ข่าวในประเทศเป็นข่าวเรื่องการเมืองนะฮะที่อาจจะสับสนเยอะแยะหมดนะข่าวในต่างประเทศก็เป็นเรื่องของเฟดว่าจะคิดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะฮะแต่ในระยะสั้นๆเนี่ยนะครับวันที่ 19 นี้นะครับเรียนเชิญเพื่อนนักทุนที่ฟังรายการอยู่เนี่ยนะฮะไปที่งานสมาคมธรรมศาสตร์ครับ
ครับ
มีผลการดำเนินงานครับบริษัทจดทะเบียนต่างๆที่จะออกมาวันนี้เนี่ยคิดว่าผลการงานทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วไปดูว่าผลการงานดีอะไรอย่างไรอย่างนั้นผมว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะเพื่อจะได้เตรียมไว้เอาว่าวันนี้มาเรียนว่าทาง
ครับ
SL เนี่ยมองว่าดัชนีเนี่ยที่ระดับ 1,500 จุดเป็นจุดรับ จุดต้านเนี่ยแน่นอนครับ
ครับ
1,550 เนี่ยยังเป็นจุดต้านอยู่การเมืองจบ 1,550 คงถูกทำลายแต่ถ้าการเมืองยังไม่ตกนะ 1,500 จะเป็นจุดรับที่ค่อนข้างแข็งแรง
อืม
หุ้นครับ
ครับ
ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่ผมดูผลการงานมาเนี่ยนะครับหุ้นแบงค์นะจะมีหุ้นเด่นอยู่3ตัวนะครับหุ้นที่เด่นมากที่สุดคือเป็นหุ้นของตัวกรุงไทยแบงค์ลองพิจารณาดูครับเลือกหุ้นกรุงไทยแบงค์สำหรับการลงทุนระยะกลางยาวนะครับหุ้นกลุ่มพาณิชย์ครับมีหุ้น CPO ออกผลการงานมาค่อนข้างดีนะครับดูโดดเด่นมากในกลุ่มนี้มีหุ้นตัวหนึ่งที่มีลักษณะโดดเด่นคือคามาดครับลองดูผลการงานคามาดนะครับออกโดดเด่นค่อนข้างที่จะมากเลยในกลุ่มสื่อสารครับ ICT มีหุ้นเกี่ยวกับไทยคมครับที่มีแนวโน้มการเจริญเติบโตค่อนข้างที่จะดีมากนะครับตัวหนึ่งนั้นเป็นหุ้นของอินทัชครับแนวต้านที่ระดับ70 บาทเป็นแนวต้านสำคัญกลุ่มที่4เป็นกลุ่มของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ครับเป็นหุ้นที่ออกผลการงานมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยออกผลการมาจนทำให้ตัวฮานาวิ่งค่อนข้างรวดเร็วครับเพราะการเจริญเติบโตค่อนข้างเยอะมากเพราะนั้น หุ้นเด่นหนีไม่พ้นครับตัวฮานา ตัวสุดท้ายนะครับกลุ่มสุดท้ายที่ออกผลการมาแล้วก็ออกมาค่อนข้างจะดูโดดเด่นมากในกลุ่มโรงพยาบาลครับ บำรุงราษฎร์ครับ
ครับ
250 บาทแล้วถามว่าไปต่อไหมผลการงานคงดีแน่
อืม
Intrinsic Value หาเข้าได้ที่ระดับราคา270 บาทครับลองพิจารณาดูครับหุ้น5ตัวจากผลการงานถ้าว่างเชิญที่สมาคมธรรมศาสตร์นะครับ
ครับ อืม อา
800ตัวหุ้นผลการงานจะออกมาให้ท่านดูครับผมครับ
19 นี้ใช่ไหมครับ อ่า
19นี้ฮะวันเสาร์เนี่ยฮะวันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยฮะ
โอเค ครับครับครับ
สมาคมธรรมศาสตร์ครับตั้งแต่ 9 โมงถึง บ่าย 2ครับผม
ครับ ใครสะดวกก็เรียนเชิญนะครับพี่สุเชษฐ์แล้วปัจจัยต่างประเทศล่ะครับ
ครับ เชิญครับ จ๋า
เรากังวลมากน้อยแค่ไหนว่ามันจะกดดันตลาดหุ้นให้หลุด 1,500 เป็นไปได้ไหมครับ
ดูสภาพที่เป็นปัจจัยกระทบเนี่ยมีฮะแต่แนวโน้มของเฟดเนี่ยแนวโน้มของการเจริญเติบโตแนวโน้มของทุกอย่างเนี่ยเป็นในทิศทางดีนะครับแล้วมันเข้าสู่โหมดของสิ้นปีด้วยฮะสิ่งที่จะมาอีกรอบนึงเนี่ยจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมัน ถ้าใครจับตาทิศทางราคาน้ำมันเนี่ยผมว่าตัวของเบนซ์เองตัวของ WTI เนี่ยเบนซ์เนี่ยน่าจะแตะเกินกว่า 90 เหรียญขึ้นไป
ครับ
เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมพลังงานอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยจะกลับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นขณะนี้เนี่ยเกิดหน้าหนาวเพิ่มขึ้นแล้วในยุโรปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานจะเป็นกลุ่มที่ทำให้ตลาดในยุโรปเนี่ยมีความผันผวนด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับการขึ้นของเฟดเนี่ยคงครั้งนี้คงสุดท้ายแล้วนะ
อืม
ในรอบปีนี้นะฮะเพราะนั้นก็คงจบแล้วพอจบแล้วคงไม่มีอะไรละเข้าสู่โหมดของการที่ดัชนีตลาดทรัพย์ทั่วโลกน่าจะเป็นการรองรับกับสิ้นปีพอดีครับผม
ครับ
ครับ
ค่ะพี่สุเชษฐ์คะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเรากังวลใจกันเกี่ยวกับเรื่องของการปรับประมาณการหรือว่ามองเป้าใหม่ของเซ็ตนะคะรวมไปถึงเรื่องของ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
earning per share หรือว่า
ครับ
EPS ด้วยนะคะเรามองนี้
ครับ
การปรับเป้านี้ยังไงบ้างคะ
เป็นอย่างนี้ครับผลการงานรอบนี้ที่ออกมาเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าหมวดที่เป็นหมวดหลักเนี่ยออกมาในทิศทางค่อนข้างดีนะครับ leasing เนี่ยที่บอกว่ามีเรื่องกระทบบ้างเนี่ยแต่ผลการงานของ leasing ก็ออกมาพอใช้ได้แบงก์ดูโดดเด่นเลยพลังงานในกลุ่มของน้ำมันดูโอ้โห
ครับ
แจ่มใสมากหมวดอาหารเป็นลักษณะทรงๆตัวแต่หมวดที่อ่อนแอเนี่ยเป็นหมวดของพาณิชย์หมวดเกษตรเล่นไม่ได้เลยหมวด
อืม
วัสดุก่อสร้างหมวดของไอ้พวกเกี่ยวกับบ้านพร้อมที่ดินรวมถึงวัสดุก่อสร้างยังไม่ดี
ครับ
มันเป็นลักษณะของหมวดฮะเป็นลักษณะของอุตสาหกรรมแน่นอนครับไอ้ที่เขาปรับกันเนี่ยปรับฐานเนี่ยก็เป็นการปรับฐานของกลุ่มอุตสาหกรรมที่ไม่ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมองภาพใหญ่แล้วเนี่ยถามว่าไตรมาสนี้ออกผลการงานมามีทิศทางพอใจไหมผมว่าพอใจนะเพราะหมวดในแง่ของการยังเดินหน้าต่ออย่างเช่นเราพูดถึงกลุ่มโรงพยาบาลพูดถึงกลุ่มที่ส่วนเล็กเด็กกลุ่มพูดถึงกลุ่มในแง่ของตัวอาหารเนี่ยยังเป็นเทรนในทิศทางขาขึ้นได้อยู่ยังมีความต้องการยังมีความต้องใช้
ครับ
อุตสาหกรรมแบงก์ยังเป็นตัวที่บอกเราได้ว่าเศรษฐกิจมันไม่ได้ทรุดตัวลงไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของหมวดต่างๆเนี่ยยังมองในทิศทางเป็นไปตามแผนไปตามในแนวโน้มของตัวอุตสาหกรรมอยู่ครับ
ครับ
ถ้าปรับอินเด็กซ์เพียงแค่
ทะลุ 1,550
1,550 นี่เรื่องเล็กเลยนะ
ครับ แล้วเป้าต่อไปอยู่ตรงไหนพี่
ได้นายกแล้วเนี่ย 1,650 ถึง 1,700 ฮะ
โอ้
ปีหน้าเนี่ยเราจะได้เห็น 1,750 ฮะเพราะว่าในหมวดต่างๆเนี่ยมันจะมาพร้อมกับพอปลายปีแล้วเนี่ยมันมาพร้อมกับปลายปีมาพร้อมกับอุตสาหกรรมต่างๆในการท่องเที่ยวนะฮะมันจะกลับมาหมดนะฮะเพราะว่าหมวดหลักหมวดแบงค์นะฮะหมวดแบงค์หมวดชิ้นส่วนหมวดของ
ครับ อืม
ตัว ICT นะฮะหมวดเนี้ยพวกนี้ยังเป็นหมวดที่ยังทำให้ตัวเศรษฐกิจเดินได้อยู่มันขาดแค่หมวดส่งออกแค่นั้นเองฮะที่
ครับ
แนวโน้มเศรษฐกิจยังไม่ดีคือถ้ามองตามอุตสาหกรรมนะฮะมองภาพอุตสาหกรรมเนี่ยคราวนี้ผมทำผลการงานเนี่ยเห็นได้ชัดเจนฮะว่าหมวดต่างๆยังคงไปได้เดินในตามแผนหมวดที่ยังไม่ดีก็ยังไม่ดียังไม่ฟื้นแต่หมวดที่ดียังคงเดินหน้าต่อครับผม
อา ครับ โอเคได้เลยครับวันนี้ขอบพระคุณพี่สุเชษฐ์นะครับ
ครับ ครับผมโอเคครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีคร
ขอบพระคุณครั
สวัสดี
ับ
บ
ค่ะ